ไปดูเพลงที่หนึ่งกันเลย จะบอกว่า BEUS น่าจะชอบร่วมถึงฉัน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เขาก็จะมาตกแต่งบ้านธีมคริสต์มาสกันนะคะ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แค่ไฟล์มันหลุดเฉยๆมันผิดพลาดเฉยๆค่ะ อย่าดราม่ากันนะคะทุกคนมันหลุดเฉยๆค่ะแค่เลือกบ้านที่ 16 กันเลยค่ะ เขาก็จะเอาเป็นบ้านที่โล่งไปเลยนะคะ ที่จะไม่มีบ้านที่จะไม่มีหลังคาครอบไว้นะคะ คือบ้านหลังเนี้ยคือมองพลาดทุกทีเลยก็คือสายตามันไม่โฟกัสไงทุกคน วันนี้ก็เลยอยากทำคลิปเกี่ยวกับ Brookhaven ไง ก็เดินมาเขียนป้ายบ้านก่อน เขาจะเขียนเป็น Merry Christmas นะทุกคน ขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้จะเซ็นเซอร์ จะเอาเสียงเซ็นเซอร์ไงแต่มันดันหลุดอะทุกคนขออภัยด้วยนะคะ มันหลุดจริงๆค่ะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ เอาแค่ Merry เฉยๆดีกว่า ไม่ต้องหาสติกเกอร์หรอก แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปทวนความรู้ด้วยว่า prop เนี่ยจะวางได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาทวนอันนี้คลิปนี้ก็จะให้ความรู้เหมือนกันว่า prop ใน Brookhaven เนี่ยจะวางได้กี่อันกันนะ เรามาดูกัน <coughs> ถ้าเกิดผู้ติดตามถึง 100เนี่ยจะเปิดหน้านะคะ ตามสัญญาเลยไม่เบี้ยวค่ะแน่นอน อันดับแรกนี่ prop อันที่หนึ่ง prop อันที่หนึ่งคือต้นคริสต์มาสก็ยังวางได้อยู่ เนาะวางได้อยู่ แล้วเขาก็จะตกแต่งเป็นไฟนะทุกคนมาดูกันว่าจะตกแต่งได้กี่อัน มาทวนความรู้กัน มาให้ความรู้กัน ไฟมันเบี้ยว ถ้าเรายืนไม่ตรงเราก็ต้องวางดีๆ โอเค ไฟก็ดีหน่อย แต่เสียดายไงไม่กล้าทำอันใหญ่ไงกลัวพ็อปไม่พอ โอเค เอาไฟวางแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพ็อปไม่พอ เฮ้ยแต่วางอันหนึ่งดีกว่า โอเค แล้วต่อไปเราก็จะมาวางกล่องของขวัญ ตรงนี้กันค่ะ นี่ อารมณ์แบบว่าซานต้ามาวางของขวัญให้ไง ตอนนี้มันก็ยังวางได้อยู่นะ แล้วก็วาง snowman ลงไป หรือเรียกง่ายๆก็คือตุ๊กตาหิมะนั่นแหละ ก็มันปั้นมาจากหิมะอะ มันก็ต้องเรียกว่าตุ๊กตาหิมะอะ โอเค ต่อไปเขาก็จะเอาเป็นกล่องของขวัญแบบ เรียงแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยแบบเนี้ย แต่ถ้าอยากให้วางซ้อนกันก็กดฟังก์ชันนี้นะคะทุกคน มันก็จะซ้อนกัน เขาก็จะเอากล่องของขวัญวางไว้ตรงนี้ละกัน โอเค แล้วเขาก็จะเอาต้นคริสต์มาสอีกอันเนี่ยวางไว้ตรงนี้ละกันนะ อารมณ์แบบว่าซานต้ามาวางของขวัญแถมให้ไง อ่ะ ตอนนี้พ็อปมันก็ยังวางได้อยู่นะ เดี๋ยวเราจะทำการจุดพลุกันนะคะว่ามันจะจุดได้ไหม มาดูกันว่าพ็อปเนี่ยจะพอหรือไม่ พ็อปมันจะพอหรือไม่ มาดูกันก็มาดูกัน เอาไอเทมพลุออกมา ดูกันนะคะ โอเคยังวางได้อยู่ เราก็ทำการจุดพลุเลย นี่ ทำการจุด พลุเลยจ้า เหมือนกับวันนี้เป็นวันที่ 25 ธันวา แล้ว ยังไงก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่มาให้ความรู้ว่า พ็อปเนี่ยสามารถวางได้เยอะหรือวางได้น้อยนะ แล้วก็ชวนมาตกแต่ง ธีมคริสต์มาสด้วยไง ก็คือพ็อปเนี่ยวางได้กี่อันไม่รู้นะคะ แต่มันยังวางได้อยู่ ถ้ามันวางไม่ได้แล้วก็จะอาจจะให้ความรู้มาให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ฝากกดติดตามกดใจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว